ทำดีแล้วทำไมถึงไปนรก ทำชั่วแล้วทำไมถึงไปสวรรค์ เป็นคำถามที่หลายคนเคยได้ยิน และบางคนอาจจะเริ่มลังเลในบุญบาป แต่พระพุทธองค์ทรงตอบปัญหานี้ไว้อย่างชัดเจนกับพระอานนท์ ดูก่อนอานนท์ เราไม่เห็นด้วยกับวาทะของสมณะหรือพราหมณ์ที่กล่าวว่าผู้ทำดีแล้วจะไปนรก ผู้ทำชั่วแล้วจะไปสวรรค์เป็นปกติ แต่พระองค์ก็ยอมรับว่ามีบางกรณีที่บุคคลผู้ประพฤติดี มีศีล มีสัมมาทิฏฐิกลับตกนรก หรือผู้ประพฤติชั่วกลับได้เกิดในสุคติ เหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น พระองค์ตรัสว่าเพราะกรรมเก่าที่หนักกว่า อาจจะเป็นกรรมชั่วที่เขาได้กระทำไว้ก่อน หรือในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิต แม้เคยทำดี แต่ใจกลับเศร้าหมอง มีมิจฉาทิฏฐิ คือความเห็นผิด พรั่งพร้อมและแน่นแฟ้น จิตที่เศร้าหมองนั่นเองจะเป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่นำพาสู่ผลกรรม เช่นเดียวกัน ผู้ที่เคยทำบาปมา แต่ในห้วงสุดท้ายของชีวิต มีความสำนึกผิด มีศรัทธาแรงกล้า มีจิตอ่อนโยนกลับใจตั้งมั่นในความดี จิตนั้นก็สามารถพาเขาสู่สุคติได้เช่นกัน จึงไม่ใช่ว่าใครเคยทำอะไรเท่านั้น แต่ต้องดูว่าเขาตายด้วยจิตแบบไหน พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า จิตเต สังมถะกัตถพัง จิตต้องฝึกให้สงบ จิตเต ภาวนียัง จิตต้องฝึกให้เจริญ เพราะจิตนั้นเป็นนายของกรรมทั้งหมด ดังนั้น อย่าประมาทแม้เคยทำความดี อย่าเพลินแม้บุญจะมาก อย่าได้หลง แม้ศีลจะงดงาม เพราะผลกรรมไม่อิงสิ่งที่เราทำเมื่อวาน แต่มันอิงว่าวันนี้เราเป็นอย่างไร และเราจะตายด้วยจิตแบบใด ขอให้เราทุกคนเจริญทั้งศีล สมาธิ และปัญญา ตั้งจิตไว้ดีในทุกวัน เพื่อเมื่อวันสุดท้ายมาถึง จิตนี้จะเป็นแสงนำทาง ไม่ว่าจะเคยพลาดมากแค่ไหน ก็ยังกลับสู่ทางแห่งธรรมได้เสมอ สาธุ